ครับกับสวัสดีท่านทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ X กองเกิดและตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft มินิเกมของ Skywars อืมนะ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 มาไหมมันจะมาหรือเปล่าคุยคนเดียวไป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 ใครมากูไดีนะเว้ยใครมาเว้ยใครมาเก่งมาจากไหนเฮ้ยหลบอย่างดิจิตอลเก่งจริงอย่ามัวแต่หนีสิวะสเต็ปสเต็ปนี่คือสเต็ป stupid fuck นี่หรือสเต็ปเก่งไหมไหนฮะฮะไอ้สกินเฮ้ยมิสเตอร์ซีโร่มิสเตอร์ซีโร่คิงด้าพี่ซีเหรอพี่ซีเก่งมาจากไหนอ่ายังไงขอบคุณครับพี่ซีที่ออกมาให้ผมเห็นเช็ดเคต่อหน้าต่อตา <laughs> สะดุ้งเลยโอ้พี่ซีโอ้พี่ซีโอ้พี่ซีโอ้โอ้พี่ซีโอ้ไม่นะพี่ซีโอ้ไม่ไม่นะไม่นะพี่ซีพี่ซีโอ้ shit motherfucker fucker โอ้ยขาสั่นหมดแล้วโอ้โอ้ shit oh no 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 โอ้ขาสั่นหมดแล้วพี่ซีโร่โอ้โอ้ shit so much oh oh shit so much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  นะไม่ใช่โทมัสมีพี่ซีพี่ซีโร แล้วแต่มึงเลยมึงจะหลบอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหพี่ซี พี่ซี โอ้พี่ซี โอ้แฟนขับเลยครับ ผมนี่ขับรถโชว์ไม่ใช่ละคนละขับกัน แฟนขับครับผมไม่ได้ขับ ไม่ไม่ไม่ มุกนี้ไม่หา ไม่เล่นไม่เล่น ทำอะไรฮะ เออ โอ้พี่ซีโร โอ้ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย โอ้พี่ซี โอ้โหเจอพี่ซีโร่อ่ะคิดดูดี โอ้ยคลิปนี้ชนะหรือแพ้กูก็เอาลง จริงจังนะจริงจัง ทางให้ดีขอชนะเถอะ นะ ขอร้องเลย ขอร้องละ โอเคมันไม่อยู่ตรงนี้ แม่งโคตรป๊อตเลยตัวเนี้ยนะ แม่งป๊อตชิบหาย สัตว์ ดูเวลาดิเนี่ย หัวร้อนเกมมิ่งแล้วนะเว้ย มาดิเก่งมายังไงมาดิ ไหนวะ จี จี I'm close อ๋อยังไงวันนี้ก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เจอพี่ซีด้วยสุดยอดไหม